สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอิงครับ มาให้อาหารสองท้องก่อนครับ แล้วเราจะไปถ่ายช่างให้ดูนะครับ วันนี้ว่าช่างเข้ามากี่คนมาทำอะไรกันบ้างนะครับ หยัง ฮะ หยัง เนี่ยกินอาหารแล้วก็มีน้ำนะครับ เตรียมไว้แล้วก็มีเฟื่องครับ เฟื่องแห้งนะครับ ไปให้กินอาหารแล้วก็ต้องกินเฟื่องแห้งนะครับ เป็นตัวช่วยย่อยนะครับ ระบบถ้าเกิดว่าอาหารของคนเฮาก็สิเป็นประมาณว่า กากอาหารใยอาหารนะครับ หรือว่าพวกไฟเบอร์เฮ็ดให้ระบบย่อยเฮาทำงานดี การขับถ่ายเป็นปกตินะครับ ท้องบ่อืดบ่เฟ้อนะครับ ท้องบ่เสีย นี่แหละครับพี่น้อง นี่ มื้อนี้บ่ฮ้องบ่หาวครับ บ่ฮ้องบ่หาวบ่โวยวายนะครับ ก็สิประมาณว่าไอ้บ้านเลขที่เพิ่นบ่อันนี้ดอกมื้อนี้หนึ่งศูนย์สี่นะครับวันนี้ช่างมาสามคนนะครับ สามคนก็คือหน้าที่ของเพิ่นที่สามารถเฮ็ดได้นะครับ สามคนก็จะเป็นการจับเสี้ยมนะครับ เป็นการจับเสี้ยมเสาครับ กำแพงนะครับ นี่ กำแพงด้านข้าง ที่เสียมบ่ทันแล้วนะครับ ก็มีกำแพงด้านข้าง กำแพงด้านหลังนะครับ นี่ คนหนึ่งผสมปูนอีกสองคนจับนะครับรอให้ปูนเซ็ตตัวนะครับ คือปูนข้างบนนะครับ เสา เสาดาดฟ้านะครับ บวกกับพื้นดาดฟ้านะครับ คานพวกนี้นะครับ ให้มีการเซ็ตตัวเต็มที่ได้เวลาได้อายุนะครับ จังค่อยขึ้นสเต็ปต่อไปนะพี่น้อง จังค่อยสิเอาไม้ตุ๊กตาออกได้นะครับ หลังจากที่ถอดไม้ตุ๊กตาจังสิสามารถเฮ็ดดำเนินการขั้นต่อไปของชั้นล่างได้นะครับ ตอนนี้ยังมีไม้ค้ำไม้ตุ๊กตาค้ำอยู่บ่สามารถที่สิเฮ็ดได้นะครับ ตัวหนึ่งแล่นขึ้นตัวหนึ่งแล่นลง อืมอืมอืมอ่าเอาเซเอาเซเอาเซ อ่าเอาเซ กินสองเส้น เหี่ยถิ่มสามเส้น มันสิยั่งบ่ โพูน เวลาคาบแล้วก็ดึงนะดึงลงมาก็เหี่ยมานำกัน ว่านอนกินเลยบาดนี้ ตอนนี้ช่างกำลังวางแผนครับว่า จะทำตรงไหนก่อนนะครับ หม้องใดที่มันเฮ็ดแล้วมันบ่ถูกแดดบ่ตากแดดนั่น ก็เฮ็ดหม้องหั้นล่ะ <laughs> ตากแดดถูกแดดแดดมันเคลื่อนไปเรื่อยนะครับแดดมันเคลื่อนตัวไปเรื่อยร่มมันก็ขยับไปเรื่อยเราก็เฮ็ดไล่ร่มไล่แดดไปจั่งซี้นะครับ แต่ว่าทุกจุดทุกหม้องทุกบ่อนเราก็เฮ็ดคือเก่านะครับถ้าเกิดว่า แดดมันไล่เราบ่ทัน เราก็สิได้อยู่ในร่มนะครับ อ่าก็เป็นการเซฟร่างกายของตัวเองไปนำนะครับพี่น้องตากแดดหลายก็บ่ดีครับอุณหภูมิร่างกายร้อนเกินไปนะครับก็อาจจะเกิดอาการฮีทสโตรกได้หรือว่า อุณหภูมิสูงอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยบ่สบายได้นะครับ ร่างกายของมนุษย์เรามีขีดจำกัดนะครับ ร่างกายของคนเรามีขีดจำกัด ในการรับ เรื่องราวแต่ละอย่างนะครับบ่ว่าสิเป็นความร้อนความเย็นความหนาว หรือว่า รับแรงกระแทกต่างๆนะครับมีขีดจำกัดของแต่ละคน นะ วันนี้พี่น้องวันนี้นะครับเป็นวันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ถือลอตเตอรี่อยู่ในมือกะขอให้ได้รางวัลได้โชคกันสุผู้สุคนเนาะครับเนาะ อ่ะ มีโชค ได้โชคกะ ทำบุญ เป็นการต่อดวงนะครับเป็นการต่อโชคของเฮานะครับได้โชคมาเป็นเงินเทวดา ได้เงินมาเป็นเงินเป็นโชคของ ไอ การที่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ย ถ้าเฮามีโชคมีดวงเป็นเงินเทวดานะครับ เป็นเงินเทวดาเป็นเงินจากสวรรค์เป็นเงินที่ฟ้าประทาน หรือว่าเป็นเงินของเฮาในอดีตชาตินะครับที่เฮาได้นำมาใส่ ขยันหมั่นเพียรสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ ทำดีคิดดีพูดดีนะครับ แล้วเฮาจะมีโชคมีดวง ไปเรื่อยๆนะครับ มีมือนี้มือหน้าก็มีนะครับ บุญกุศลสร้างไว้นะครับโชคลาภจะได้บ่หมดไป สมปูนแล้วครับสร้างเตรียม จับเสียบต่อนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สมีสักก่อนได้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ